สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับมิมี่อีกแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะมิมี่ก็อยู่กับนี่เลยค่ะ ตัว Isuzu นะคะ Cab 4 หรือว่าตัว LDA นั่นเองนะคะ ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่มิมี่รู้สึกว่าใช้งานง่าย ราคาย่อมเยา ราคาจับต้องถึงได้สำหรับรถคันแรกของใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามีครอบครัวหนึ่งที่อยากจะได้รถคันแรกนะคะที่เป็นรถกระบะนะคะที่เรียกได้ว่าโอ๊ยขนของก็ได้ เอาไปทำมาค้าขายก็ได้นะคะนี่คันนี้ราคาเริ่มต้นนะคะย่อมเยามากๆ 784,000 บาทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะคุณลูกค้า เข้ามาพร้อมกับห้องโดยสารที่กว้างนะคะ มีระบบต่างๆ พร้อมกับจอนะคะที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ ด้านหน้ารถนะคะก็มีเขาเรียกได้ว่าไฟหน้าอย่างสวยเลยให้ดูนะคะด้านหน้า สำหรับใครที่อยากได้รถกระบะที่แบบว่าราคาย่อมเยาราคาจับต้องได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ก็ตอบโจทย์นะคะเป็น Cab 4นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 700,000 กว่า ตอบโจทย์แล้วก็อาจจะถูกใจนะคะหนุ่มๆสาวๆหลายๆท่านนะคะที่เรียกได้ว่า สายซิ่งก็ได้ถ้านี่จะบอกว่าถ้าแต่งซิ่งนะโหลดต่ำใส่แม็กคือแบบหล่อมากนะคะหรือว่าจะใช้ทำงานเป็นรถครอบครัวขนของขายของนะคะก็ว้าวเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูข้างในบ้างดีกว่า มีออปชันมาให้ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็นจอนะคะที่จะมีแบบอนาล็อกด้วยแล้วก็มีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ touch screen ด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของช่องเสียบนะคะไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเป็นช่องเสียบ USB นะคะแล้วก็เป็น AUX มาให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟตรงนี้เพิ่มด้วย คันนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะที่สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นในส่วนของรถกระบะนะคะที่ตอบโจทย์การใช้งานมีช่องเก็บของด้านบนด้วยนะคะตรงนี้ ให้ซูมกันไปดูใกล้ๆเลยนะคะมีช่องเก็บของด้านบนด้วย นะคะแล้วก็มีช่องเก็บแว่นด้านบน นี่เลย ด้านหลังบ้างค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปให้ดูนะคะว่าด้านหลังเขาเนี่ยกว้างนะคะเขาเป็น Cab 4ที่มีด้านหลังกว้างนะคะแล้วก็ช่องด้านบนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเขาเรียกว่าหลังคาสูงเนาะก็จะมีความโปร่งนะคะแล้วก็ตรงคอนโซลด้านหลังตรงนี้นะคะเขาจะมีช่องที่สามารถชาร์จ USB ได้หุยว้าวมากเลยนะ ว้าวมากเลยนะเขามีช่องชาร์จ USB ให้ด้วยนะคะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าลายแบบนี้ให้ดูนะคะแล้วก็จะบอกว่าเบาะเนี่ยกว้างมากนั่งสบายมากนะคะรวมถึงตัวน้องมี่เนี่ยสูง170แต่ดูความกว้างของห้องโดยสารนะคะคือแบบ นอนได้เลยอย่างนี้ได้เลยนะคะโอเคมากเลยนะคะแล้วก็นอนได้กว้างมากนะคะไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะแล้วก็ตัวกระบะอันนี้ ไม่หนักมากนะคะน้ำหนักดีน้ำหนักเบานะคะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่มองหานะคะในส่วนของรถกระบะคันแรกหรือว่าอยากจะออกเพิ่มนะคะก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็น LDA นะคะซึ่งคันนี้เนี่ยก็ราคาย่อมเยานะคะเพียงแค่ 700,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษภายในเดือนนี้ด้วยถ้าคุณลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่สนใจนะอยากจะได้คันนี้นะคะใช้เงินออกรถน้อยมากเพราะว่าที่โชว์รูมอีซูซุพันเจริญอำเภอพนานิคมนะคะมีโปรช่วยดาวด้วยอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่มีงบน้อยแต่อยากได้รถไปใช้งานไวๆนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมของเรานะคะมีโปรช่วยดาวนะคะมีโปรส่วนลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.89 แล้วก็มีเลือกขับฟรี 90 วันด้วยนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรพนักงานประจำนะคะรถกระบะแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าเอาไปใช้ทำงานก็คุ้มเอาไปแต่งหล่อแต่งเท่แต่งซิ่งก็ว้าวถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อได้เลยที่ Isuzu พันเจริญสาขาอำเภอพัฒนานิคมนั่นเองค่ะ